ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ Review ครับ อุ้ยวันนี้อยู่ผมในการผ่าเด็คนี่ครับ Shadow Paladin Standard นะครับ ภาค V Standard นะ ถ้าจะรู้ว่าข้างในใส่อะไรบ้างผมแล้วไปดูกันเลย ขอไม่เอากล่องเด็คเคสดูครับกลัวลิขสิทธิ์ ตัวนี้เป็นแน่นอนครับเห็นกันไปแล้ว ฟูบันนะครับ เออใช่ฟูบัน ใส่ตัวนี้เป็นฟูเบา ต่อมาเป็น คลิใส่เป็น Dark Side Trumpeter คลิหมื่น เป็นหมื่นนะครับ เป็นไอตัวหมื่นสี่ใบนะครับ แล้วก็ คลิอีกแบบหนึ่ง Death Fighter Death Fighter Eagle เราเรียกว่า Eagle คงแล้วกันเนาะ Eagle ใส่สี่ใบ ต่อไปเป็น Draw PG นะครับ เป็นตัวนี้เดี๋ยวนะให้ดูเขาจะว่า Draw Perfect Guard กันนะ อีกสี่ใบ แล้วก็ ฮิลหมื่นอีกสี่ใบนะครับ ประมาณนี้เกรดศูนย์เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกรดหนึ่งนะครับ มาดูเกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่งเราใส่เจ้านี้ครับ จอมเวทผู้ ผูกมัด นะครับจอมเวทผู้ผูกมัดใส่หนึ่งใบนะครับ ต่อมาเป็นเจ้านี้ครับ ซอสเบรเกอร์ ปีกทมิฬ สี่ใบ นี้ใส่สี่ใบ โอเคครับ ผ่านไป ต่อมาใส่เป็น แม่มดกระโหลก เนวาม สี่ใบเช่นกันครับ แล้วก็ ปราสน้อยชารอน เอ้ย ปราสีดำชารอน อันนี้ใส่สี่ใบเหมือนกันครับ ก็จะประมาณนี้ครับเกรดหนึ่งเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกรดสองนะครับ มาต่อกันที่เกรดสองครับ เกรดสองใส่ตัวนี้ครับ Dark Ball Trumpeter ใส่หนึ่งใบ นะครับ ต่อมาใส่เป็น Jet Ramser สามใบนะครับผม ตัวต่อมาเป็น สตรีแห่งความมืด มาฮา อันนี้ก็ใส่สี่ใบนะครับ อันนี้ใส่สามอันนี้ใส่สี่นะ ตัวนี้ใส่สี่ ต่อมาเป็น คีย์หลักของเด็กของเกรดคีย์หลักของเกรดสองนะครับ Blaster Dark ใส่สี่ใบไปเลยครับ ประมาณนี้เกรดสองเกรดสองใส่แค่ใส่แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกรดสามนะครับ แล้วก็ Imaginary Gift นะครับ มาดูกันว่า เกรดสามเราใส่อะไรนะครับ ใบแรก Gas Blaster Dragon อันนี้ใส่4ใบนะครับ Gas Blaster นี่นะ โอเคครับ ตัวนี้ใส่4ใบไปเลยนะครับ ดุดันมาก ต่อมาเป็น Phantom Blaster Dragon ตัวนี้ก็ใส่4ใบครับ เกรด3ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Gift นะครับ Imaginary Gift Force เราใส่เป็น Force 1ทั้งหมดนะครับ ใส่6ใบไปเลยนะครับ จำนวนไม่เท่ากับเกรด3หรอก ใส่แค่นี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ